ครับพอดีวันนี้นะเป็นวันนัดหมายนัดประชุมเลี้ยงรุ่นนะครับ เลี้ยงรุ่นภาษาไทยนะครับรุ่น19ของวิทยาลัยครูสกลนคร
มาค่ะตุยมาเร็ว
มีแต่คนสวยๆเลยเนี่ยยังไม่เหมือนกับคน67 68เลย <laughs> แล้วมีเพื่อนกิตติมศักดิ์มาด้วยเจ้าของรถเนาะ นะครับ อ้าวขออนุญาตนะครับคนที่หนึ่งชื่อขับวอดแอนนี่ อารี
รูปภาพที่ไหน
บอกชื่อด้วย
พรสวรรค์ค่ะ
บอกชื่อด้วย
มัชนีวันค่ะ
ตองบันเทิงเจ้าค่ะ
บอกชื่อด้วย
ฉันยังไม่ได้พูด นิ่งจิตสวัสดิ์ค่ะ
โอเคแล้วอีกคนนึง
ฉันยังไม่ได้พูดเลย
เอาพูด ครับนี่คือบรรยากาศนะครับเราพบกันตอนที่ยังไม่ได้เปิดงานนะครับเนี่ย อันนี้คือ หนูน้อยตัวใหญ่ครับ <laughs> น้อยตัวใหญ่
อันนี้จอยค่ะจอย
อันนี้หนูการนะครับหนูการนะครับ อันนี้คือนาริศนะครับ คนนี้คือเจ้าของนะครับธงธรครับ
ก็เห็นหน้าเห็นตาพอดีเลย
แล้ววันนี้ของฝากเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศตรงนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณชาวนครพนมนะครับที่ทำ ไว้ต้อนรับเพื่อนนะครับด้วยบรรยากาศอันอบอุ่นนะครับ นะให้ดูบรรยากาศเพื่อนยังมาไม่ครบนะครับช่วงนี้เพื่อนยังมาไม่ครบ ยังขาดอยู่หลายคนนะเนี่ย ขาด
คันนั้นยังไม่มา
ไอ้นิวขาดไอ้ปือ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ทักแล้ว
มาด้วยใจ
อันนี้สุดยอดมันแข็งแรงนะดีใจด้วย
แข็งแรงมากแล้ว
มันขายยาตอนนั้นก็ดีใจอยู่แล้วก็
ไม่ได้ยูชนะนั่นแหละไม่งั้นเราไม่รอด
หนูบันเทิงลงทะเบียนด้วยนะคะ
นะครับ มานั่งเพื่อนมานั่งพี่
เธอมาของเพื่อนจะไม่ลง
ไปไหนรู้ป่ะเนี่ย
ครับ
ทะเบียนนะคะ
ไปรู้อยู่เที่ยวเอ๊ะอยู่เส
เธอขายก็ไม่
อยู่คำอี
ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับช่วงนี้
อยู่คำอีดิ บ้านนี้มันมีข้องคำซอย โตอยู่ไหน
มายักคนรถเธอ
เขาไปอยู่กาฬสินธุ์แหละ
ฮะ
รถมาด้วยกันกี่คน
หก เพราะว่าไอ้นางกับ
พวกรถตู้คันหนึ่งคันมาบ่ทันมาล่ะส้มรถตู้คันหนึ่งมา
ไอ้ออสน่ะไอ้ออสพ่อปู่เสียกระทันหันไอ้นางมันก็ติดโควิด
เอารถตู้ก็ละขั้นบ่
แหมส้มนี่มาคันหนึ่ง
โอ้ยังขาดอีกทีมหนึ่งนะครับหลายคนเลย
หาอีกทีหนึ่ง คนเต็มเกือบแล้ว โอ้ยเขาว่าจะ
เฮ้ยเราลี่เลยนะ
เรายังไปกินแล้วเขาจะไปกิน
นั่นบอกให้เขาเอามาให้นะ
ฮะ
แล้วเขาว่าเขาสิบกินเหล่าลี่ไป เฮ้ยขอเปลี่ยนเหล้าเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย เราไม่กินเหล้าลีเราขอกินเหล้าธรรมดาได้ไหมเหล้าหงเหล้าอะไรก็ได้เอาสักแบรนด์ก็ได้ เอาเหล้าบีเรากินเหล้าลีเรากินไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปถาม
ขอเปลี่ยนเป็น เฮ้ยขอเปลี่ยนเหล้าเป็นยี่ห้อ หงได้ไหมสักแบรนด์
ได้ไหมคะ
เพราะเราไม่กินในไอไวน์ เราไม่กินใน พวกเนี้ยลีเนี่ยมันเป็นไวน์มันเป็นนั่นมันมีผลต่อเรา
เอาชามใหญ่หน่อย
ขอ จังซี่เลย ตาน้อยเท่าๆเลย
เหล้า
ขอมีสปายไหมลูก
น้ำเหล้าเป๊กหนึ่ง แล้วก็น้ำเปล่า เด้อลูกเด้อ
เอาอย่างนี้ก็ได้ไปเอาเหล้าไอ้หงมาแบรนด์หนึ่ง
อ๋อนี่มี
น้องจากที่ร้านเรามีเหล้าหงไหมลูก
เหล้าหงมาเลยครับ หงแบรนด์หนึ่งนะ
มีแต่เป็นกลม
อ๋อผมเขาคล้ายๆกันเป็นกลม
เป็นกลมก็กลมมาสิ เอามาเลยก็ได้
เอานี่นะเอาเหล่าน้ำมูลนี่ละ
บอเขากินบ่ได้เลย
มาได้
บ่ได้
ยังเก็บ
เอามาเลยเดี๋ยว
บอกเนี่ยให้บอกกินอะไร
ฮะ มันเป็นเก่าเลย
ว่าไปซะละมันต้องมีอะไรสักอย่าง
แต่ว่าคันกินเหล้าซุ่มนี่กินลี่เนี่ยมันจะแพ้
อ๋อ มัน คิดเก้า
มันต้องเราต้องกินวิสกี้ กินเหล้าซุ่มนี่บ่ได้เลย
พิสกี้ใช่ไหม
อันนี้มันวิสกี้ได้เหล้านี่จะจี้นี่เพราะมันเป็นบาลันดี นะครับที่บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเอาคลิปลงสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่